สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับผม FC ทั่วโลกครับผม นี่ครับผมวันนี้ก็มี ปลาส้มครับผม ปลาส้มแผ่นครับผมนี่ครับผมมอง เห็นชัดไหมครับผม กินง่ายครับผม กินง่ายๆครับเสร็จนั้นก็ ต่อด้วยนี่แหละครับผมขนมครับผม อร่อยครับผมผมคิดว่า มามามาพี่น้อง ชีวิตกินง่ายๆครับผมสไตล์ของรปภ ดาวครับผม สไตล์ของศิลปินดาว กินง่ายครับผมไม่ยุ่งยากอะไรครับผม มาทุกท่าน มาแวะมาจวดด้วยกันก่อน นี่ครับผม ปลาส้มครับผมปลาส้ม เสร็จแล้วก็ นี่แล้วก็ผมก็อยู่นี่ละนี่ ผม นั่งเขียนรายงานเขียนเพลง ครับผม ครับผม ยอดครับผม มามากินด้วยกันพี่น้อง มาดู การกิน หน่อย เดี๋ยว ไม่อยู่ได้เนาะ คอยแต่จะลื่นนี่ อ้าว ไปจากกันนะครับพี่น้องกินด้วยกันก่อนครับผม ปลาส้มส้มปลาครับผม ส้มปลา แผ่นนะครับผม เป็นขนม มา ดันถ้วยขึ้นให้จะได้มองเห็นครับผม สักหน่อย ลดโต๊ะสักหน่อยนะพี่น้องมากินด้วยกันครับผม กินง่ายๆครับผม ข้าวเหนียว ครับผม กัดเยอะไม่ได้พริกนะ นกเขาก็มาเอ้ากินด้วยกัน นกเอี้ยงคู่นึงนี่ โอ้สุดยอดพี่น้อง มามา มาอร่อยด้วยกัน อร่อยครับผม ต้องมีกระเทียมอีกเนาะพี่น้อง กระเทียมอยู่เอากระเทียมมา กระเทียมกระเทียม ชิ้นเดียว เหลือแง่งเดียว สุดยอดพี่น้อง ให้กินด้วยกันก่อนครับผม โอ้เผ็ดจวดเลยทีนี้ เผ็ดถึงใจจริงๆ ว่าจะกินไอ้พริกโชว์หน่อย ม้วนใส่มันไอ้ อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ตายผมอ่ะ ครับผม เนี่ยเป็นด้วยกันครับผมนะครับ ปลาส้มครับผม อาหารวันนี้ ต่อด้วยขนมเทียน ขนมหมกต่ออีก ว้าน่ะหมดข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้ว ห่อที่สองอีก น้องเอ้ยสัก กินไม่เยอะหรอก 3-4 ห่อ 3-4 ห่อนี่แหละ เจ้าเจ้าเนาะ กระเทียมใส่ ข้าวเช้าครับผม มา ข้าวเช้าก็10 โมงครับตอนเนี้ย ข้าวเช้าก็ไม่ค่อยได้กินหรอก มัวแต่แว้นพี่น้องเอ้ย ห่างโทรศัพท์ไม่ได้ ติดกันอย่างกับอะไรเลยโทรศัพท์กับคน เว้นได้แต่เวลาหลับเท่านั้นเอง ไม่ได้ทิ้งไอ้ไหนทิ้งไว้พี่น้องเอ้ย สงสาร ทั้งวัน สงสารโทรศัพท์ ก็เลยพักผ่อนเขาบ้าง เอากินด้วยกันพี่น้อง ปลาส้มปลาส้มครับผม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องแซ่บอยู่เด้อ ช่วงเช้าๆไม่ค่อยหิวอะไร กินนะจะค่อยจะเลือกอาหารกิน มีของเปรี้ยวๆหน่อยก็ กลืนง่ายครับผม ครับสไตล์ บ้านๆครับผม ขอบคุณนะครับ